สวัสดีครับวันนี้ Johnstocker นะครับจะมาสอนวิธีการเบิกเงินที่ Adobe Stock แล้วกันนะครับ หลายคนที่ยังไม่รู้จักว่าจะเบิกที่ไหนนะครับ หลังจากที่ ย้ายมา Adobe Stock ครับจาก Fotolia มา Adobe Stock นะครับ อย่างแรกครับเราดูยอดเงินตรงนี้นะครับแล้วเราก็กดกด ชึบกดไปเลยนะครับ ปรับที่นึงนะฮะ ปึ๊บนะครับกดที่ Payout นะครับ แล้วเลือกที่ no I'm not ยู เอส tax นะครับ เลือกบัญชีนะครับ ใส่เข้าไปครับ แล้วก็คลิก confirm นะครับ โอเค confirm อีกรอบนะครับ โอเคครับเสร็จแล้ว นะครับไม่มีอะไรยากครับอ่าโอเค นะครับเดี๋ยว มีอะไรเพิ่มเติมนะครับอยากสอบถามอะไรก็สอบถามได้นะครับที่ด้านล่างคลิปแล้วกันครับสวัสดีครับ